นักศึกษาประจำที่เลยค่ะ อาจารย์รบกวนช่วยดูด้านหลังด้วย
ส่วนจังหวัดชลบุรี จุดธูปเทียนบูชา
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ดิฉันนางอรทัย โยธินรุ่งเรืองสุขสงวน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ ในนามของวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบขอขอบพระคุณท่านประธานแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 ในวันนี้ วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดตั้งขึ้นตามข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทย กับรัฐบาลสาธารณรัฐออสเตรีย โดยรัฐบาลออสเตรียเสนอให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการ เครื่องจักร เครื่องมือ และคณะผู้เชี่ยวชาญ มาช่วยให้คำแนะนำในการติดตั้งการทำงานของเครื่องจักรกลศึกษา ส่วนรัฐบาลไทยเป็นผู้จัดหาที่ดินทำการก่อสร้าง อาคารเรียน โรงฝึกงาน และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ตามที่ทั้งสองฝ่าย นอกจากนี้วิทยาลัยยังคงมีความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการพัฒนาหลักสูตรการจัดการศึกษา ให้สอดรับกับความต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบันและอนาคต จากความร่วมมือดังกล่าวส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบได้รับการประกาศจัดตั้งจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา Power Networking Management หรือ Excellence Center จำนวน 9 สาขาวิชา ซึ่งถือว่ามากที่สุดในประเทศไทยสากล จนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ตรงตามสาขาที่เรียน อีกทั้งยังสามารถพัฒนาฝีมือและความเข้ารับประกาศนียบัตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพรุ่นที่ 51 จำนวน 908 คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส รุ่นที่ 40 จำนวน 871 คน รวมทั้งสิ้น 1,779 คน
ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประจำปีการ นายวัยวุฒิ บอนเมือง เกรดเฉลี่ย 3.90 สาขาวิชาเทคนิคโลหะ นายจิรพัฒน์ หิรัญเกษตร เกรดเฉลี่ย 3.23 สาขาวิชาไฟฟ้า นายสรยุทธ พยัคฆ์สิงห์ วานิช เกรดเฉลี่ย 3.87 สาขาวิชาช่างบุญเหลือ เกรดเฉลี่ย 4.00 นายภูรินทร์ ทัศกร เกรดเฉลี่ย เรียนดีระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ นางสาวณนิชา สุนาถวานิกุลเกรดเฉลี่ย 3.88 สาขาวิชา นายอนุชาเลี้ยงชูเกรดเฉลี่ย 3.99 สาขาวิชา
สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล นายกิติพัฒน์ลักษณะงาม นายกิติพงศ์บัวศรี นายโคกิตรัตนสงคราม นายจักรพัฒน์ทรัพย์สกุลวงศ์ นายชิติพัฒน์สถิตเสถียร นายนฤเดชศิริวุฒิหวังผล นายธนกิจสิงห์พงษ์ยา นายธนชิต ทองมาก นายธนชาปิ่นเกษร นายนราธรแสงประภัย นายธีรพจน์ทรงปราพันธ์ นายธีรพัฒน์ชนะชัยวานิช นายนนทกรสังวานายนิติพัฒน์เลิศชนะพัฒน์ นายเอลิชา นายสัตพรสายแก้วมาลา นายพงศักดิ์กันทศร นายพงษ์อมรหนูศรีหา นายพัชรพลชัยรุ่งโรจน์ นายพลนาทีเมืองใหญ่ นายนิธิพลพวงนายกิตเมธกาสุจิต นายกิติทัศน์วงยิ้มใหญ่ นายนวพัฒน์มีโชค นายพงจักรพลพวงชัยภูมิ นาง